สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับสายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็เราอยู่ที่นี่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนเป็นสาวก เพชรยนต์อยู่แล้วนะคะ ทราบกันดีอยู่แล้วนี่เลยนะคะ ตั้งแต่ซ้ายสุดฝั่งยันขวาสุด ก็คือจะเป็นโซนรถกระบะแล้วก็รถครอบครัว ตรงนี้คือเราอ่ะจะเรียกกันว่าเป็นโซน C ก็คือจะแยกโซนกันอยู่แล้ว วันนี้นะคะทรายพามาบุกโซน C เลย โซนนี้นะคะ รถกระบะ รถครอบครัว กระบะนี่คือกระบะแคปนะกระบะสี่ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์แมนนวลมีหมดเลยค่ะ ถูกใจคันไหนนะคะ แคปรูปมาพร้อมป้ายทะเบียน หรือโทรมาหาแอดมินเลยก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือพี่ๆท่านไหนอยากจะคุยกับทรายโดยตรงก็สามารถที่จะแจ้งแอดมินมาได้เลย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะทรายรบกวนพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Marketing ของพวกเราด้วย หรืออยากแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะอ่ะโอเค ในส่วนของคันแรกนี่เลยคันนี้ หล่อมากนะคะ ขวัญใจใครหลายๆคนเลยทรายเชื่อว่าแบบนั้นนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้น ราคาป้ายแดงก็คือ เจ็ด เจ็ดแสน เกือบ แปดแสน ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Highlander ด้วย สี่ ประตูด้วยนะคะ วันนี้เพชรยนต์นำมาหั่นราคาให้แล้วกับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเอง ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองพัน นะคะ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าสภาพสวยงามสวยงามมากๆ อย่างที่แจ้งไปรถปี ยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่น ใช้งานไม่ได้มากมายอะไรเลยนะคะ แต่ราคาหั่นหายไปเยอะมาก หน้ากระจังสีโครเมียมสวยงามสวยเงาเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้าตัวแก้มต่างๆ กันชนหน้า คือเป็นรูปทรงที่เขาเรียกว่าเข้า slope กันปกติดีนะคะ ไม่ได้มีถอดอะไรชิ้นไหนออกไปทำสีเก็บงานเลย คันนี้ได้เป็นสีเดิมแท้รอบคันแน่นอนอ่ะในส่วนของภายในคันนี้โฉมนี้นะคะทรายรู้สึกว่าถูกอกถูกใจกว่าโฉมอื่นๆมากนะคะ เพราะว่าในส่วนของฟังก์ชันเขาใส่แบบ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ยัดมาเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตเริ่มจากตัวเบาะ นี่ตัวเบาะนี่คือไม่ใช่เป็นหนังปกตินะ เป็นหนัง Coolmax นะคะ ดูโลโก้ตรงกลาง Coolmax นะคะ ที่เขาจะเรียกว่าแบบเวลาจอดตากแดดนานๆนะคะ ตัวเบาะตรงเนี้ยจะระบายความร้อนได้เร็วมาก ก็คือนั่งแล้วมันไม่สะเทือนสะเทือนหลัง ไม่สะเทือนผิวเรานั่นเอง ในส่วนของตัวเบาะของโฉมใหม่โฉมนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันเลย cruise control มีไปให้ได้ใช้ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กฝั่งขวาหนึ่งใบ ฝั่งซ้ายหนึ่งใบ ตัวหน้าจอนะคะ นี่เลยเจ้าของเดิมคือเขาไม่ค่อยได้ใช้เนาะเขาก็ไม่ได้แกะซีลออกนะคะ สภาพใหม่มากเลย ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual แบบนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบสไลด์ถุงแบบเกียร์ถุงแบบสไลด์แบบนี้นะคะ คันนี้ฟังก์ชันที่จำเป็นในการใช้งานมีครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่านี่เลยนะคะ ลงเขา ลงช่วยในการลงเขาคันนี้มีให้เราทราบกันดีอยู่แล้วเวลาที่เราเดินทางขึ้นเขาลงห้วยเวลาขึ้นมันไม่ยากเท่าเวลาลงนะนะคะคันนี้เขามีฟังก์ชันช่วยในการเอ่อ control ด้วยนะคะคันนี้ auto start stop มีปุ่มให้ได้ใช้ด้วยนะคะช่วยช่วยในความประหยัดน้ำมันน่ะได้ดีสุดๆเลยในระบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบการลื่นไถลก็มีติดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้รถสี่ประตูเดินทางกันไปเป็นครอบครัวนี่เลยด้านหลัง มีช่องแอร์เอาไปให้ได้ใช้ด้วยนะคะเด็กๆนั่งด้านหลังซื้อนงซื้อน้ำมานะคะวางได้มีช่องที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วแบบนี้ขออนุญาตทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะคันนี้โต Isuzu D-Max นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะรถสี่ประตูยกสูงคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขอเน้นเรื่องความเดิมตั้งแต่ช่วงหัวยันช่วงท้ายยกให้คันนี้เลยค่ะราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึงหมื่นถึงหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองนะคะประมาณนี้ขอโทษทีลิ้นพันกันนิดนึงอ่ะในส่วนของแบรนด์ตลาดอีกหนึ่งแบรนด์นะคะเมื่อสักครู่เป็น Isuzu ละนะคะมาที่คู่แข่งของเขากันบ้าง Toyota Revo นะคะไม่ว่าจะเป็นโฉม Rocco ที่หล่อดุดันสุดๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Prerunner นะคะปกติที่เราใช้งานกันเป็นประจำทุกวันอยากเสริมหล่อมาหน่อยมาจัด Rocco นะคะอยากใช้งานปกติแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบเนี้ยก็มาจัดโฉม Prerunner ได้ราคา diff กันนิดหน่อยนะคะราคา diff กัน แปดหมื่น บาทเท่านั้นเองขอคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Rocco เลยนะคะขับสองรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้รถหน่วยงานปลดประจำการนะไม่ใช่รถบ้านนะคะเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะดูความตกแต่งความสวยความงามความดุดันคือเรื่องรูปทรงเนี่ย ไฟหน้าใดๆต่างๆคือออปชันมันเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่การตกแต่งนะคะดูขออนุญาตพาเปรียบเทียบหน้ากระจังคันนี้นะคะจะได้เป็นสีดำตัดโครเมียมนะคะในส่วนของคันนี้จะได้เป็นสีดำตัดสีเทาเข้มแบบนี้จะให้ความดุดันมากนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันไฟ daytime ด้านบนอันนี้คือไม่มีอะไรต่างตัดหมอกมีเหมือนกันแต่ตกแต่งจะต่างกันนิดนึงนะคะชอบคันไหนสไตล์ไหนมาจัดได้เลยคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สิบเก้า นะคะไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับหลักร้อยประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะสีขาวตัว Prerunner สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยราคา diff กันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะโอเคฟังก์ชันด้านในนะคะภายในคันนี้ <coughs> อยากให้อยากให้พี่อุ๋มมาฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย เปลี่ยนมาฝั่งนี้ได้ปะโอเคอ่ะ <laughs> โอเคสำหรับภายในนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานขออนุญาตเริ่มจากเบาะก่อนเลย ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะหนังเดิมแท้ทั้งคันสำหรับ Rocco คันนี้ เรือนไมล์นะคะ ตกแต่งลวดลายเฉพาะของตัว Rocco จะเป็นลวดลายฟันเฟืองแบบนี้นี่เลยเลขไมล์จริง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น พวงมาลัย multifunction คันนี้ได้แอร์แบ็กสามใบนะคะ ตรงพวงมาลัยหนึ่งหัวเข่าคนขับหนึ่งแล้วก็หน้าซ้ายอีกหนึ่งเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอ touch screen ดู navigator ได้ดูแผนที่ได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีเอาไปให้ได้ใช้นะคะ ต้องการอัตราเร่งก็กด Power Mode แบบเหยียบมิดสุดเท้าไปเลย เครื่อง สองพันสี่ อัตราเร่งดีแน่นอน คันนี้ขออนุญาตย้ำนิดนึง ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่ง หมื่น หนึ่งพัน กับหลักร้อยนะคะ ชุดของแต่งต่างๆนี่เลย คลอดออกมาจากโรงงานได้มาแบบนี้เลย ไม่ใช่ตัวธรรมดาแล้วเอามาตกแต่งเพิ่มนะ roll bar ด้านหลังมีไปครบๆแล้ว กล้องถอยนะคะ เซ็นเซอร์มีติดไปให้ครบๆ ด้านหลังกันชนท้ายเป็นรูปทรงเฉพาะของตัว Rocco เขานะคะในส่วนของตัว Prerunner ปกติ นิดนึง คันนี้อ่ะกล้องถอยมีเหมือนกัน เซ็นเซอร์มีเหมือนกัน นี่เลยฟังก์ชันไม่มีความต่างนะ แต่สีของการตกแต่งเนี่ยต่างกัน คันนี้จะได้เป็นสีโครเมียม ขอดูภายในคันนี้หน่อย Prerunner นะคะสำหรับตัว Prerunner คันนี้คือ พูดไปแล้วก็เหมือนจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> เหมือนกันเลยทุกอย่างนะคะ คือการใช้งานเนี่ยคันนี้เขาค่อนข้างที่จะ มันเหมือนกันหมดเลยอะต่างกันที่ความตกแต่งเท่านั้นเองแล้วแต่ความชอบนะคะ สีหน้าปัดเรือนไมล์อันนี้ต่าง แต่ว่าตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์เนี่ยเหมือนกันพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว Airbag มีเหมือนกันนะ หน้าจอ touchscreen ดู Navigator ได้ตัว Air เป็น Air ปรับออโต้แบบนี้นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได Power Mode Eco Mode มีติดไปให้ได้ใช้เหมือนกัน ตัวเบาะเนี่ยคือคุณภาพหนังเดียวกันเลยนะคะ ต่างที่การตกแต่งนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ถูกใจคันไหน ถ้าเป็นทรายนะทรายมีงบนิดนึงนะจัด Rocco เพราะว่ามันเท่มากนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนที่เราคิดว่าเงินในส่วนนั้นน่ะเราอยากเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะคะ อยากได้ที่ฟังก์ชันมันประมาณนี้แหละ แต่ขอใช้งานที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาก็มาจัดคันนี้ได้ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น กับหลักร้อยเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้ก็รีบยกหูโทรมาหาแอดมินนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ อยากเข้ามาชมอยากเข้ามาทดหลับทดทดหลับทดลองขับได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็ก่อนส่งมอบนะคะ เราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง แน่นอนเช็คสภาพทั้งหมด ทั้งคันทุกซอกทุกมุม ช่วงล่างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะ เราดูแลให้ แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำมันเครื่องนะคะ เราดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ เอาแบบว่าลูกค้าขับรถไปเนี่ยมัน fresh อะมันใหม่นะคะ ก็คือที่นี่เลย แล้วก็ก่อนเอ่อเขาเรียกว่าพอส่งมอบไปแล้วนะคะ มี warranty หลังการขายให้ลูกค้าด้วย ช่วงนี้มีประกันแถมเครื่องยนต์เครื่องเกียร์หนึ่งปีด้วย พี่ซื้อคันนี้ไปพี่เข้าศูนย์ Nissan ได้เลย ซื้อคันนี้ไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยในส่วนของประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์แบบซ่อมศูนย์ที่ทรายจะแถมไปให้นะคะ ถูกใจคันไหนรีบโทรมาหาแอดมินได้เลยนะคะอ่ะโอเค ในส่วนของคันถัดไป Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว Black Edition คันนี้จะเรียกว่าเป็นแบรนด์รองก็ไม่แบรนด์รองซะทีเดียว เขาเรียกว่าขอเป็นเรียกเรียกว่าเป็นแบรนด์ทางเลือกแล้วกัน คือคันนี้เนี่ยใครที่เป็นสาวก Nissan อยู่แล้วเนี่ยคือเขาจะรักรักมากเลย เพราะว่าแบรนด์ Nissan เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาดีมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของ สี่ประตูก็ตามที แต่ว่าราคาเขาอาจจะเท่าตัวแบบตัวธรรมดาของรุ่นอื่น ๆ เลย แต่ฟังก์ชันการใช้งานคือยัดมาเต็มมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็น Nissan Navara นะคะเครื่อง สองจุดห้า E Black Edition รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามหมื่น โลนะคะเลขไมล์ สามหมื่น กิโลเท่านั้น ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ถ้าหากว่าฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย หน้ากระจังนะคะ สีดำ piano black ตัดด้วยภายในที่ออกสีเทาๆนิดนึง คันนี้ตัดหมอกก็มีติดไปให้แล้ว การตกแต่งด้านข้างนี่เลย ซุ้มลงซุ้มล้อมีติดไปให้ครบๆนะคะ ลวดลายหมุดตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เจาะเข้าไปในตัวรถนะ เขาจะเจาะแค่เขาจะติดแค่แบบตรงคิ้ว แล้วก็ตรงตรงซุ้มล้อมันจะมีกิ๊บติดต่างหากนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้มีการเจาะ ตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ไม่ต้องกังวล ล้อแม็กสภาพสวยๆเลยนะคะ ล้อลวดลาย เดิมศูนย์นะคะ ภายในคันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ใช้งานปกติดีนะคะ คันนี้กล้องถอยมีติดไปแล้ว คือชอบตรงที่ราคาเขาแค่ สี่แสนไม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น ด้วยซ้ำ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น แต่ได้ฟังก์ชันที่มันครบครันขนาดนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้เกียร์ออโต้มีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ โทรมาหาแอดมินเลย เดี๋ยวซ้ายส่งรูปให้ดูนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็คันนี้ คือความชาร์จไฟของเขาไม่รู้จะมีเยอะไปไหนนะ ชาร์จไฟอันนี้ชาร์จได้หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ยู เอส บี ชาร์จได้หนึ่ง ตรงนี้แปลงไฟอีกเอาหนึ่ง ด้านบนนี่อีกเอาหนึ่ง มีที่ชาร์จไฟแบบเยอะมากนะคะ ไม่มีแบรนด์ไหนทำได้เยอะขนาดนี้ละ รับประกันเลยนะคะ อยากได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันเขาไม่หวง แน่นอัดจัดเต็มมากๆ แล้วก็ราคาดีสุดๆเลย มาจัดคันนี้ได้เลย มาจัดแบรนด์ Nissan ได้เลยชายเชียร์ เพราะว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์เนี่ยคือเป็นรุ่นที่ อึดถึกทนนะนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้เป็นแบรนด์หลัก แต่ว่าเป็นรุ่นที่พี่ๆท่านไหนเคยใช้อยู่แล้วเขาจะรักมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าใครใช้แล้วถูกใจเนี่ยคือไม่มีทางเปลี่ยนใจประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากได้รถราคาดีๆ เปิดใจมากับคันนี้ได้เลย กล้องถอยนี่เลยมีติดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันชนท้ายสภาพสวยๆ แม็กไลเนอร์กลับมาอีกที แม็กไลเนอร์ของ Nissan นะนะคะ ไม่ได้แบบว่าไปซื้อตามตลาดข้างทางมาติดให้ลูกค้านะคะ ด้านบนนี่เลยนะเท่สุดๆ เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ก็มีติดไปให้นะคะ สีแดงสวยมากนะ สีขาวก็มีนะคะ เกียร์ออโต้นะ สีขาวถูกใจนะคะ โทรมาหาแอดมินได้เลย เดี๋ยวซ้ายส่งรูปเพิ่มเติมไปให้พี่ได้เลือกนะคะ โอเค ประมาณนี้ ขอรีโวเกียร์ manual คันหนึ่ง ราคาโคตรดีนะคะ เป็นแบรนด์หลักที่ราคาดีมาก คันนี้เลย รถบ้านมือเดียวนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ E รถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดห หมื่นเก้าพัน สี่ประตูยกสูงเกียร์ manual นะคะ พี่ๆท่านไหนวางแผนวาง plan ไว้ว่าฉันซื้อรถไปแล้วเนี่ยฉันจะเอาไปติดเครื่องเสียงนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มเองนะ คันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้แล้ว พาดูภายในกันหน่อยนะคะสำหรับตัว E ภายในเนี่ยเขาจะต้องเป็นเบาะผ้า สเปคเดิมโรงงานของเขาเลยนะ จะต้องเป็นเบาะผ้านะคะ แต่คันนี้เจ้าของเดิมเขาได้ทำการหุ้มหนัง ลวดลายแบบคมสามมิติอะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ นี่เลยที่ทรายได้เล่าสู่กันฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เครื่องเสียงมีติดมาให้แล้ว เคยลองเปิดดูเครื่องเสียงนี่คือกระหึ่มมากๆนะคะ มีปีองปีแอมเอาไว้ให้ได้ใช้ด้วยนะคะ คันนี้อ่ะแอร์แบ็กสามใบมีเหมือนเดิม พวงมาลัยหนึ่งใบ หัวเข่าคนขับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงหน้าซ้ายหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้นะคะ เครื่องเสียงต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ ยู เอส บี ได้เล่นแผ่นเสียงได้นะคะ พี่ๆท่านไหนถูกใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น นี่ด้านบนพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยสภาพใหม่มาก เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน โล รถบ้านมือเดียวแท้แน่นอน สีแดงที่เราเห็นอันนี้คือแดงเดิมนะ ไม่ใช่สีแบบสีขาวสีดำแล้วเอามามาทำสีแดงอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นเรียกว่าเป็นสีพิเศษเลยสำหรับในยุคของปี สองพันสิบหก ที่เขาผลิตมานะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ โทรมาหาแอดมินได้เลย แล้วก็แจ้งติดต่อทรายเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายส่งรูปเพิ่มเติมให้พี่ๆได้รับชม คันนี้ตัว E ได้เป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ multi reflector นะคะ ตัดหมอกก็มีติดไปให้แล้วเรียบร้อย หน้ากระจังทรงสี่เหลี่ยมสี่ชั้นแบบนี้นะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะคะ โลโลโก้ต่างๆ โครเมียมไม่มีลอกนะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ แคปรูปแคปป้ายทะเบียนนะคะ แอดไลน์มาด้านล่างหรือโทรหาแอดมินได้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนวันนี้รู้สึกว่า พี่เห็นคันอื่นๆที่กล้องมันแพนอะแล้วแบบว่าเราอยากที่จะดูแต่ไซไม่ได้พาไปดูอะไรแบบนี้นะคะอ่ะคอมเมนต์มาได้เลย ทะเบียนไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนสีอะไรอยากให้ทำคลิป หรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อกลับไปนะคะ ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตรถกระบะของบริษัทเพชรยนต์นะคะชอบไม่ชอบยังไงแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ อยากแนะนำในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แซก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ